ได้รับรางวัลอะไรมาคะสองรางวัลเลย
ครับก็ผู้กำกับยอดเยี่ยมจาก GELBOYS สถานะกั๊กใจครับแล้วก็ภาพยนตร์ยอดเยี่ยมจากวิมานหนามครับสอง
โอ้
เย
เรื่อง
้ ความยินดีด้วยนะ
ขอบคุณครับ
เป็นไงบ้างคะความรู้สึก
ดีใจครับ
คว้าสองรางวัลเลยพี่ออ
ดีใจดีใจเพราะว่าทั้งสองเรื่อง
อืม
ตั้งใจทำมากแล้วก็เหนื่อยกันคนละแบบเออมีมีทีมงานที่
อืม
support ทั้งสองทีมที่ดีเยี่ยมมากๆอะไรเงี้ยก็เลยทำให้พี่ได้รางวัลนี้ก็ก็เป็นของทีมงานทุกคนด้วย
แล้วพอวันนี้มันมาถึงจุดนี้แล้วอะค่ะพี่บอสมันมันตื้นตันหรือว่ามันแบบมีความสุขขนาดไหนคะพี่บอส
สุดๆ
สุดสุด
ปลื้มปริ่มสุดๆก็ก็ดีใจแทนทีมงานทุกคนครับเพราะว่าเรารู้ว่าระหว่างทางมันเกิดอะไรขึ้นบ้างแบบน้องๆนักแสดงทั้งสองเรื่องเลยแล้วก็ทีมงานทั้งสองเรื่องด้วยอะไรเงี้ยครับก็ดีใจครับ
อ่ะแล้ววันนี้มีหนุ่มๆ GELBOYS ของเราก็มาด้วย
มาด้วยกันหมดเลยเป็นไงบ้างคะผู้กำกับของเรา
ครับผม อ๋อก็
พูดไม่ออกเลย
อ่ะอ่ะ
พูดไม่ออก <laughs> ยินดีกับพี่บอสมากๆครับแล้วก็รู้สึกว่าเออเหมือนเหมือนพอเราทำงานกันมาตั้งแต่แรกมันเป็นครอบครัวเป็นครอบครัวไปแล้วอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออเป็นเป็นอีกหนึ่งหมุดหมายที่เรารู้สึกเหมือนพอพี่บอสได้รับแล้วก็เราก็ได้รับทุกคนได้รับอะไรเงี้ยมันมันภูมิใจลึกๆเหมือนกันอืม
อ่ะก็เรียกว่า GELBOYS กระแสดีมากพี่บอสแล้วจะมีซีซั่นสองแล้ว
ใช่ครับใช่
ค่ะเห็นว่าตอนนี้กำลังเปิดรับสมัครด้วย
ค่ะใช่
ใช่อีกไม่กี่วันจะปิดรับสมัครแล้วนะเออเจลบอยศูนย์ห้าก็อยากให้น้องๆทุกคนที่อายุประมาณ
โอ้
สิบห้าถึงยี่สิบสอง ไม่เกินอะไรเงี้ยครับที่ใครสนใจมาเป็น
อืม
GELBOYS ด้วยกันมาทำเล็บเจลด้วยกันก็สมัครมาได้นะอยู่ในซีซั่นสองเดี๋ยวได้เล่นด้วยกันครับ
ครับ
อย่างคนที่ห้าต้องมีคุณสมบัติยังไงบ้างคะพี่บอส
ขอแค่มีเสน่ห์แค่นั้นเลยเปิดกว้าง
อ่า
เออ
เออแล้วก็แบบเคมีเข้าได้กับทุกคนอะไรเงี้ยครับ
พี่บอลคะแล้วอย่างนี้แบบพอซีซั่นหนึ่งมันประสบความสำเร็จมากซีซั่นสองมันจะมีแล้วพี่บอลจะมีความกดดันหรือว่ายังไงบ้างไหมคะพี่บอล
ก็ตอนที่ตัดสินใจว่าจะทำอ่ะกดดันมากเพราะว่ารู้ว่ามีแฟนๆที่เขาคาดหวังแล้วก็อยากจะเห็นน้องๆทั้งสี่คนเล่นบทไหนทิศทางไหนซีนแบบไหนแต่ว่าประมาณสักอาทิตย์ก่อนนี่แหละรู้สึกว่าคิดบทได้แล้ว
อืม อ๋อ
เป็นบทที่ตัวเองชอบเออเป็นเป็นเป็นเรื่องราวที่ตัวเองชอบก็เลยรู้สึกว่า
ออกมาแล้ว
อยากให้แฟนๆได้ดูมีความมั่นใจละที่เดี๋ยวอีกไม่นานจะได้ดูกันก็เดี๋ยวรอดูครับ
คือนิ้วกั้นมากเลยอะค่ะคือรู้แล้วใช่ไหมว่าบทมันจะเป็นยังไง
ครับ
นิวอย่าหลุดนะ
ผมไม่ ผมไม่รู้เรื่องอะไรเลยพี่
อ๋อโอเค
จริงเหรอ
จริงผมไม่รู้เลย
ไม่รู้ได้ไง
<laughs> ผมไม่ไม่รู้ไม่รู้ ไม่รู้ไม่รู้ครับ
อ่ะแล้วน้องน้องๆคนอื่นเป็นยังไงคะถามถามความรู้สึก
คนอื่นคนอื่นเป็นยังไงบ้างคะ
เจก่อนก็ได้
เขารู้สึก กับพี่บอสเหรอครับ
ความรู้สึกที่เราจะได้มีซีซั่น
เออมีซีซั่นสอง
ซีซั่นสอง
อ๋อซีซั่นสอง
มันต่อแล้วเออมีภาคต่อ
จริงๆก็รู้สึกดีครับตั้งแต่ซีซั่นแรกแล้วที่กระแสตอบรับดีจนทางพี่บอสแล้วก็ทีมลูกี้เนี่ยตัดสินใจทำซีซั่นสองครับก็รู้สึกว่า
อืม
มันจะเป็นเนื้อหาใหม่ๆอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเอออยากให้ทุกคนได้ติดตามครับเชื่อว่ามันจะมีอะไรพิเศษมากกว่าซีซั่นแรกแน่นอนครับ
อืม อืมแล้วเราคิดว่าคนที่ห้าของพวกเราพวกเราสี่คนคาดหวังไหมคะว่าคนที่ห้าเนี่ยจะเป็นแบบไหนเป็นยังไง
อืม อืม
อ่ะพี่ไปก็ได้ค่ะพี่ไป
ครับไม่ไม่ไม่ครับ
เป็นไงก็ได้เป็นคนดีก็พอครับ
เอ
เออ
ผม
อคนเลิศ
แค่นั้นเลย
ชิลครับ
เออแล้วถ้าเลออนนะคะเลออนอยากได้แบบไหนคะเลออน
เออ
จริงๆมี reference ในหัวที่เคยคุยกับพีเจไว้ แต่ก็ไม่ได้ไม่ได้มีขอบเขตอะไร ผมรู้สึกว่ามั่นใจมือพี่บอลครับก็
อืม
น่าจะมาแล้วต้องมาแรงแน่นอน
อืมอืม
ครับผม
อ่ะน้องน้องนิวเหรอคะ
ครับก็เอ่อคนที่ห้าใช่ไหมครับก็ก็รู้สึกว่าเออเป็นยังไงก็ได้เป็นคนดีก็พออย่างที่พี่ไปบอกแล้วก็พวกเราก็ทั้งสี่คนก็ยินดีต้อนรับนะครับศูนย์ห้า
แล้วอย่างนี้ช่วงการถ่ายทำหรือพอมันได้คนที่ห้ามันจะเริ่มประมาณเท่าไหร่คะพี่บอส
ก็คร่าวๆคิดว่าไม่ปลายปีต้นปีแถวๆนี้ครับเดี๋ยวมีการวางแผนอีกทีแต่ว่าอาจจะต้องรอดูน้องหน้าใหม่ที่เข้ามาอย่างเงี้ยครับว่าเออจะต้องเติมหรือจะต้องเพิ่มทักษะอะไรบ้างก็เดี๋ยวทำการบ้านกันอีกรอบครับ
อืม เริ่มทำยังไงบ้างเนาะ อืมก็แสดงว่าปีหน้าแฟนๆจะได้ดูไหมคะ
แน่นอนได้ดูปีหน้าแน่นอนแล้วก็คิดว่าเป็นเนื้อเรื่องที่สดใหม่ถ้าใครที่รู้สึกว่าซีซั่นหนึ่งมีความเซอร์ไพรส์มีความใหม่มีเคมีที่หลากหลาย
อืม
ซีซั่นสองยิ่งกว่าเดิมครับให้รอดู
อุ้ยแล้วอย่างนี้เคมีมันจะไม่ว้าวุ่นวุ่นวายเลยเหรอคะพี่
ไม่แน่ใจต้องรอดูครับ
เออก็ต้องรอไปติดตามเนาะ
กักไว้ก่อนกักไว้ก่อนนะ
กักไว้ก็เออขออนุญาตสอบถามแฟนมีตทั้งสี่คนที่
ไว้ก่อน
ครับ
ไปมาเป็นไงบ้างคะ
ก็เรียกว่าผ่านแฟนมีตมารู้สึกว่าเออเหมือนเหมือนอิ่มเอมแล้วกันครับที่เหมือนได้เจอแฟนๆทุกๆคนแบบครบๆเยอะๆตั้งแต่แบบตั้งแต่
อืม
GELBOYS on เนี่ยก็แล้วก็เราก็รู้สึกว่าเออเราควรต้องมีเอ่อกิจกรรมสักอย่างที่รวบรวมคนที่รัก GELBOYS มาไว้ด้วยกันเนี่ยพอเหมือนผ่านมาทำมันสำเร็จก็รู้สึกว่าเออเหมือนได้เติมเต็มเหมือนกันครับผม
อืมอ่ะอีกอย่างหนึ่งที่เขาพูดถึงกันก็คือ surprise guest เป็นไงบ้างคะ
ครับผม
ใช่แขกรับเชิญของมา
ตอนนั้น
ครับ
มันแบบมันว้าวเลยไหมคะน้องนิว
ว้าวครับผมตอนแรกที่ผมรู้ก็ว้าวครับแล้วก็เอ่อได้เห็นคลิปตามโซเชียลอะไรเงี้ยผมว่าก็รู้สึกว่าเออทุกคนคงคงได้แบบเซอร์ไพรส์แล้วก็มีความสุขกับ guest อะไรเงี้ยแล้วก็โชว์ที่พวกเราทุกคนได้แบบเตรียมไว้ให้อะไรเงี้ยครับผม
เรารู้กันอยู่แล้วไหมคะว่าทูลกระหม่อมท่านจะ
อ๋อรู้ครับรู้
เป็นไงบ้างคะตอนความรู้สึกนั้น
ก็จริงๆตั้งแต่ตั้งแต่แรกที่รู้ว่าทูลกระหม่อมมาเนี่ยพวกเราก็เซอร์ไพรส์มากๆที่เหมือนจะได้ทำงานกับทูลกระหม่อมอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าเออมันคงเป็นอะไรใหม่ๆที่ที่เราอยากจะนำเสนอให้ทุกคนได้ดูเหมือนกันว่าแบบเลิกกั๊กแล้วรักก่อนมันมันมันไปถึงจุดนี้แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยก็ขอบคุณทูลกระหม่อมมากๆนะครับที่มาเป็น guest ของพวกเรา
มีใครอะไรจะเสริมไหมคะความรู้สึกวันนั้น
จากโชว์อืมจากวันนั้น
จริงๆมันคือความ fulfill นั่นแหละ มันคือความภาคภูมิใจที่ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ก็ยังคิดเรื่องแฟนมีตทุกวันเลย
อ่า
คือเอ่อเราตั้งใจซ้อมกันมาระยะเวลาหนึ่ง ซึ่งพอผ่านวันนั้นไปได้จำได้เลยว่าตอนที่ลงเวทีโชว์สุดท้ายมันมันคือความภูมิใจในตัวกันและกันอะไรเงี้ยมันคือความขอบคุณแล้วก็ความสุขแหละที่ได้
อืม อืม
มอบบางอย่างกลับให้กับแฟนคลับทุกคนในงานนั้น ก็ดีใจกันทุกคนเลยครับ
อืมแสดงว่าอย่างนี้ซีซั่นสองก็จะมีเพลงอย่างนี้เหมือนแบบคล้ายๆซีซั่นหนึ่งด้วยไหมคะพี่บอสที่แบบจะมีเพลงให้แฟนๆออกมาได้ฟัง
คิดว่ามีเซอร์ไพรส์ครับ
โอ้
ให้รอติดตามคิดว่าแล้วก็เพลงคิดว่ามีแน่นอนนะ
ย อ่า
ครับ
ก็ไปรอติดตามเนาะปีหน้าแน่นอนใช่ไหมคะพี่บอส
รอติดตาม ปีหน้าแน่นอนครับรอดู GELBOYS ซีซั่นสองครับ
นะแล้วก็ลุ้นติดตามเจบอยคนที่ห้าด้วยเนาะ
ครับผม
ใช่ครับ
ใช่ค่ะถึงวันไหนนะคะพี่บอสเจบอยคนที่ห้า
พี่จำวันไม่แน่ใจแต่ว่าน่าจะไม่น่าจะสัปดาห์นี้สัปดาห์หน้าไม่เกินวันที่สิบห้าใช่ ไม่เกินสิบห้ากรกฎาคมครับรีบสมัครกันมานะครับ
อ่าโอเคก็ติดตามได้นะคะโอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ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 
ขอบคุณครับ